สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมเทพมาใหม่บนมือถือนะ คือถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมแนวมาใหม่บนมือถือที่น่าเล่นจัดจ้านก็นี่นะครับผม คือไม่ต้องกังวลเลย เกมในคลิปนี้แต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือตั้งใจเลือกเกมเทพๆมาให้ทั้งนั้นเลยครับผม เกมที่มันไม่เจ๋งจริงจะไม่เอามาในคลิปนี้นะ โอเคสำหรับเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูเลยครับผม ชื่อเกมด้วยการดาวน์โหลดเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะโอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Adventures Mobile ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมสงครามก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าคุณชอบในเกมสงครามอยู่แล้วก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามภารกิจในเรื่องได้ก็ผม คือในเรื่องเนี่ยคือแบบที่คุณเห็นตอนนี้แล้วก็ผม คือมันมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกคุณกันว่าเกมนี่คือฉากต่อสู้นี่คือมันดุเดือดมากๆเลยนะ คือเราสามารถยิงถล่มศัตรูได้ก็ผม ที่สำคัญเนี่ยฉากในเครื่องบินเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะ คือเราสามารถต่อสู้ได้แบบอลังการแล้วก็ผม คือถ้าคุณชอบในเกมสงครามที่ภาพสวยแต่ความจำน้อยก็นี่นะก็ผมต้องบอกเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจก็นี่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้มีแค่ระบบในเรื่องอย่างเดียวนะ แต่ยังมีโหมดอื่นๆให้คุณได้เล่นอีกด้วยครับผม ถ้าใครชอบในเกมสงครามอยู่แล้วอยากเล่นเกมตอนว่างก็นี่นะครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 9 Kingdom the Blood ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้แต่ว่าอยากได้เกมแนวสไตล์แบบราชวังอะไรงี้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือแน่นอนเกมเนี่ยคุณเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากผีดิบซอมบี้อยู่แล้วครับผม คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปครับผม แต่ว่าเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการมากๆเลย แต่แน่นอนว่าไม่ได้ให้คุณเนี่ยต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้อย่างเดียวครับผม คือเราสามารถเจอกับคนอื่นได้ด้วยนะ โหมด multiplayer ก็มี โหมด PVP ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยก็นี่เลย เอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 8 Drive Division ครับผม คือถ้าคุณชอบในเกมแนว drift รถมากกว่าก็นี่นะครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการเลยนะครับผมว่าจะเป็น drift รถหรือว่าหาเงินเพื่อไปซื้อรถแต่งรถก็ได้เหมือนกับผมเกมมันคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆเลยนะคือรถแต่ละคันเนี่ยคือเท่มากๆครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถ drift ได้เหมือนกันนะคือจะมีโหมดอิสระด้วยคือเราสามารถทำอะไรก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบ drift เราสามารถปิดโหมด drift ได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าภายในเกมนะคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมในแข่งรถก็นี่เลยคือเราสามารถขับไปเล่นชิวๆได้ครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมก็คือภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 7 Legends Difficult Climbing Game ครับผม คือถ้าใครเป็นคนหัวร้อนง่ายก็ <laughs> ถ้าคุณอยากเล่นก็เล่นได้นะเกมนี้ ซึ่งเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราต้องเก็บสถิติหรือว่าผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยครับผม คือด่านเนี่ยบอกแล้วก็มันไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า <laughs> สำหรับใครได้ชอบในเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ แบบหัวร้อนหน่อยๆก็นี่แล้วก็ผม แต่ก็แล้วแต่คนแหละคือเกมนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบเพลินก็สนุกเหมือนกันนะเป็นเกมที่มือถือสเปคไม่แรงก็เล่นได้เหมือนกันครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้แล้วครับผม เกมอันดับที่ 6 Crisis X Your Last Survival ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยอลังการการสร้างก็นี่นะก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะ คือแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดก็ผม คือเราสามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงเปรตซอมบี้ได้ คือแน่นอนเป็นเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้ว คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้เต็มรูปแบบแล้วก็ผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ภาพสวยด้วยก็ผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้วแต่เรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เดียวก็ผมเป็นเกมได้ระบบกับเครื่องมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ 5 Fairy Tail ก็ผมนี่เป็นเกมอนิเมะมาใหม่ที่อลังการมากๆในเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือตัวละครเยอะมากๆอีกด้วยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือ skill เนี่ยอลังการมากๆครับผมคือเราสามารถจัดทีมได้ด้วยถ้าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะภาพก็สวยด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่ 4 Warriors Rise for Honor ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมนักรบก็นี่นะครับผม ซึ่งเกมนี่คือมันอลังการมากๆเลยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมเกมนี่คือเล่นง่ายมากๆเลยคุณแค่จับคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้เท่านั้นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถดวลแบบ1ต่อ1ก็ได้ แบบดูโอก็ได้หรือว่าแบบ4ต่อ4ก็ได้มันก็ผมคือมันมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมี skill ให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยครับผมคือเราสามารถกด skill ได้ แต่ว่าเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะพอสมควรนะคือเราสามารถเลือกซื้อตัวละครที่เราต้องการได้ครับผมอาจจะต้องเป็นการสุ่มอะไรอย่างนี้นะซึ่งสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แนวนักรบยุคเก่าอยู่แล้วก็นี่เลยคือเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะเล่นตอนว่างได้ครับผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้นครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลี่ยนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 3 Bora Zombie Survival ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วครับผม เพราะว่าเกมนี่คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้นะอารมณ์คล้ายๆว่าเลเวลความยากมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะ สมมติว่าคุณเอาชีวิตรอดในเลเวล1ได้ มันก็จะเพิ่มไปเลเวล2แล้วก็ซอมบี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะ ถ้าคุณชอบในเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมคือซอมบี้จะถาโถมเข้ามาคุณแบบอลังการเลยนะ แต่ต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้มือถือสเปคแรงมากก็เล่นได้เหมือนกันนะ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมความจำน้อยมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องก็ได้เลยโอ้แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะถ้าเราชีวิตรอดได้แต่ละแมตช์เนี่ยคือจะมีของ drop มาอยู่แล้วก็ผมเราสามารถเก็บได้นะไปเก็บออนไลน์ต้องเช่นไหนก็ผม เกมอันดับที่ 2 Compete Battle Royale ก็ผม คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่คืออลังการมากๆเลยนะ คือแน่นอนว่าเกมนี่คือเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดก็ผม ถ้าเราเอาชีวิตรอดจนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายก็เราจะได้ที่หนึ่งรถชนะนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะ คือไม่ได้แค่สวยอลังการอย่างเดียวแต่ว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale สไตล์ยุคอนาคตก็นี่แล้วก็ผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะและภาพก็สวยอลังการอีกด้วยซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ไปเกมออนไลน์ต้องเฉลี่ยนะ เกมอันดับที่ 1 Lost Future ก็ผม คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชะรอดที่ภาพสวยอลังการอีกเกมก็นี่เลยก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือคุณสามารถเล่นคนเดียวได้ก็ผมเกมนี้ ซึ่งภายในเกมนะคือซอมบี้เนี่ยคือทำออกมาได้สมจริงมากๆแล้วผม ถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมคนเดียวชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลย เพราะว่าเกมเนี่ยคุณสามารถเล่นเพลินได้เลยก็ผม เพราะว่าเกมมันคือจะมีความสมจริงระดับหนึ่งนะ คือซอมบี้จะไม่อึดอัดหรืออะไรขนาดนั้นก็ผม แต่ว่าจะเข้ามาหาคุณแบบอลังการเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมก็คือจะเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยแล้วก็มีเนื้อเรื่องก็นี่เลย ซึ่งภายในเกมคือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ครับผม ที่สำคัญคือเกมก็คือไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวนะคือเราสามารถสลับกันต่อสู้ได้ครับผม ถ้าตัวละครตัวนี้ตายเราก็สามารถเลือกตัวใหม่ได้อะไรอย่างงี้นะ เกมที่น่าเล่นมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเชนนะ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็คุณบอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าชอบเกมอะไรในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วผมจะขอบคุณมากๆเลย แต่ไม่ต้องกังวลว่าถ้าคุณจะได้เกมเพิ่มเติมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมต้องเล่นอีกมากแล้วก็ผมที่ผมจัดให้คุณแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วเจอกันในคลิปนั้นก็ผม